ตอนนี้ก็ได้ไปหนึ่งเที่ยวรถไถแล้วนะคะ ส่วนเราก็คือ แบกแล้วมากองไว้แบบนี้ก่อน สามคนนะคะ ตาหนู ตาเป็ด แล้วก็มาดามเมืองโพธิ์นะคะ กองไว้ โอ้ ทางปู้นอีก อ่ะ สู้ๆ ผู้เฒ่า มีค่าอัดฉีดไหมเนี่ย มีอัดฉีดไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปหาน้ำให้กินก่อน รอรถมา โอ้ แบกจนเมื่อยจนวิ่นคือกันแล้วค่อยนะ กองไว้คันไถนาก่อนนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณสามเที่ยว น่าจะประมาณสามเที่ยวบะ ประมาณสามเที่ยวแหละ ฮ้อนขนาด ไปหาน้ำให้ทีมงานก่อน โอ้ย จะข่อยเป็นไผเนาะ มาเฮ็ดนาน้ำเขานี่ พระเจ้า ตอนนี้เหมือนฝนสิรินนะคะ อื้อ อื้อบางทางไปเพิ่นก็ได้ โอ้ หน้าลายอีหลีวะ ไอ้โป้ยนี่ โอ้ สูวะ โอ้ เป็ดกำลังคนข้าวอยู่กับตาหนู เดี๋ยวมาดามโพพักคนข้าวก่อน จะไปหาน้ำให้เขากินนะคะ ใช่ละ จะไปซื้อน้ำบ่ จะไหน โอ้ ขี้คร้านไปซื้อบาดนี่ พี่น้องมึงติละ อันนี้เพิ่งเกี่ยวเสร็จนะคะ กินน้ำยัง กินน้ำเพิ่มไหม กินน้ำอะไร น้ำยังมาโลดสัน น้ำเปล่าดอกสัน ง่าย น้ำเปล่า ถ้าน้ำเปล่านี่ ใครต้องว่าบ่ต้องไปหาเพิ่มนะคะ ก็คือว่ามันไกลเนาะ ร้านค้าก็ได้ พอแห้ง อุ้ย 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 เมื่อเช้าเกือบเหยียบงู โชคดีเพิ่นวะ เนี่ย มันเหลือกี่ไฮ่เนี่ย ก็เหลือหนึ่งเที่ยวตรงโน้นนะคะ น่าจะเหลือประมาณสามเที่ยวก็หมดแล้ว มา บริการน้ำบริการนม มาเด้อ กินข้าวกินน้ำกัน กินน้ำก่อนนะคะ นม นม ไม่มีเครื่องชูกำลัง มีแต่นมมานี่ นมมารอบบ่าย รอบสาย เอาเจ้า เจ้า ตะหนูเจ้า โอ้ น้ำ กินเลย
มาดูดนมก่อน
ดูดนมก่อน เติมพลังก่อน ผลมาแล้วพนักงานมาหนึ่งคน มาให้กำลังใจหรือมาขนซอยบุญ <laughs> ฮะ โอ้ แต่หนูนี่ก็
ดูดนมวะ
โอ้ เนาะ แต่หนูนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย ทำงาน อู้ เราแบกแตกต่างกับเราอะนะ ไอเรานะแบกคนละแบบเว้ย แต่หนูแบกแบบนี้เนาะ เอาค่ะ เอาแบกซอยกัน เห็นว่าข่อยกับแบกคือกันเด้อบ่แม่นอยู่ซื่อๆเด้อนี่ เออ แสดงว่าใส่รถไถตรงนี้บ่จังไดนี่ ไว้ก่อนเนาะ
โอ้
เออตรงนั้นแป๊บเดียวหรอกเพราะว่าเรากองมาแล้ว กองไว้เรียบร้อยแล้ว มั้งแป๊บเดียวเลยยังกันนะ มันเอา
คนนี้เรียบก่อน คนนี้แล้วก่อน ใจเย็น
เดี๋ยวเขาแล้วบ่ตะหนู เป็นล้มข่อยบ่ซอยได้ข่อยถ่ายคลิปได้ บ่ได้ซอยได้ ถ่ายคลิปอย่างเดียว
ไม่เป็นหยัง
หน้าที่เราถ่ายคลิปนะ
ฮะดูดนมแล้วก็เป็นหยังมีแห้ง โอ้มันเขาเอามาให้คุณก่อนเอามาเอานี้ มันดูทางความมันขนาดสูงนี่ โฮมกันแล้ว พวกนี้เหมือนกันผมว่า เข้าดูเข้า เออ
ได้เลยเอาตะหนูถ้าได้ดูดเหรอ ดูดแม่นม ดูดนมแล้วได้สุขภาพดี เออแต่เป็ดดูดยังสั่นเลยเพิ่น
ตอนน้อยๆปานนั้นก็ยังขึ้นบ่ได้จ้ะเนาะ ใช่หลายแม่นบ่ มื่นเลย
พนักงานรวมตัวใหม่ก่อน มารถไถมาแล้วขนขนขน ปวดเยี่ยวว่ะ <laughs> ปวดเยี่ยวสิเปิดดากสิเขาบ้างฮะ ย่อ พี่น้องเอ้ยนักสู้เด้อ มารถไถมาแล้ว ขนขนขน หาไป จอดสต็อปก่อน
เอาเรื่องนะเอาเบิดแล้วเบิดแล้วได้
เบิดแล้วได้
มามาจัดนี่นะ
หนูขนมันเรียบร้อยแล้ว
คนเบิดแล้ว เอาเบิดแล้ว
เอาเบิดแล้ว
มา
บ้าพ่อใหญ่นี่แหม่
เออ
บ่รู้เรื่อง <laughs> มามาแป๊บเดียว ซอยกันเดี๋ยวก็เร็วดอก ไอ้โป้ยเป็นคนจัดบ่
จัดโลด
ไอ้โป้ยจัดบ่ คือหนูจัด มันแป๊บเดียวเพราะว่ามัน
เหือดากออก นุ่มเร็ว รวมแห้งแล้ว
ออกมาจะหน่อยบ่
ออกไปหน่อย
ดักขนาดตัวนี้เอา
มันได้
ให้ตรงนั้นลงไปก่อน
บ่ได้ ได้แค่นี้ล่ะ คนเอา คนไปเร็ว
คนเอาไปข้างๆเลย
ลงไปก่อน ลงไปที่ข้าง รอบหน้าลงให้คุณนะ แต่ว่าเอาบดนี่ลงไปคุณก่อน เพราะยังมันขึ้นบ่ได้
อยากขึ้นบ่ได้เนาะ
แล้วไปคนไปเอา
อีหยังนี่ หนูละกบบ่
โอเค
ปลาขึ้นซื้อขี้ไปถ่ายเด้อ ซื้อขี้ไปถ่ายเด้อ ปลาขึ้นนะ โอ้ เหลือหลายอยู่นี่ นี่อีก เอ้ย ดูรถไถ เออ เราจะอยู่ดอก อยู่ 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 ได้อยู่ ได้อยู่หั่นเด้ ไม่ต้องใช้แรงคนเยอะ คนเดียวก็พอแห้งละ ซิวซิว เอาเหรอ เอาตั้งผิงก่อน
โอ้ย ฮะ คนมาได้บ่ ว่าอันนั้นมันหาคนมาเลยบัดนี้
เอาคนมาเลย
มันมีก็ให้นี่เนาะ เออ
มา มา ม่วนเทเด มา มา
ไปโลด ไปบ่ได้ได้
ได้ แล้วไปได้ก็ไปโลดนะ
อยู่เอา
ตามใจผู้ดีเด้
บ่ได้นั่น
พอก่อน เอาอีกเที่ยวหนึ่งก็ได้เบิด
เออ เออ
เดี๋ยวลงไปเอาใต้พุ่น
ดูดังรถไฟแล้วถึงขั้นนี้ เอามา มันให้หนัก
ย่านรถไถขึ้นบ่ได้
ไปเลย
ไป พากันอยู่ดัก
ไป
ไป เดี๋ยวตามไปลงข้าวนะคะ โอ้โห ตามไปลงช่วย เดี๋ยวเสร็จเจ้าหมาน้อย โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล ตามไปช่วยก่อน โอ้ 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 เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มากับพ่อมา มา ไปละ ไปลูก มา ยังค่ะเหลือประมาณสองเที่ยวนะไอ้เปิ้ล
ยังเขานี่ละ
โอ้ลืมถอดเกิบไป โอ้ยมันก็สั้นนะนี่นะ ลืมถอดเกิบ
ถอดไม่ได้ถึง
เจ็บแล้วไม่ต้องถอด
ถอดถอดไม่ได้
สองค่ะ
โอ้
ฮะแค่คนบอก
โอ้ยหลับ
หามุมก่อน มันสั้น
เฮ้ยถึงมั้ง
เขายังโกยโกย
เจ้า
โอ้พระเจ้าขึ้นคู่มือได้พระเจ้า
สั่งมาตัว
มีแต่พระเจ้าก็จะขึ้นข้าวเหนียวบนเขามื้อละ90 บาทยังไม่ดู ป้าเขาก็เป็นหมากเนาะ
เรียกว่าแล้วเจ้า
เดี๋ยวแล้ว
ไปได้สอบไปเลย
ร้อยกว่าสอบ
คุณน่ะ เดี๋ยวสอบไปเอาไปลูกกินซอย
อันนี้จะเป็นเหนียวของเราเดี๋ยวมันเรียกไว้ มันของโผล่ของกันนะ
คือสิว่าคนยังงานอยู่ตัวนี้
แล้วก็อันนี้เอาของมา
เออ สอบไปเลย แล้วประมาณสองรถ
มาสองรถจ้ะ
ได้ขนาดนั้นเขาปีเนาะ
อย่าผมนั่งกับนี่แหละมัน กลาง
มันขึ้นคู่มือเขาเจ้าเขาตามเขาไปขายเพราะมันขึ้นหอดหาที่สุดว่าหันไปมัน129ไปไปมันหันมา147แล้วมันขึ้น156หมื่นนี่เออขึ้นเมื่อไหร่นะเขาเจ้านี่นะเพราะว่าเขาเขาไปซื้อ ขนาดนั้นเขาเจ้า นั่นแหละมัน100กับ200ก็ยังไม่ขาย
แล้วรอดแบบได้ยก
180เนาะ180ก็188นี่แหละ พี่ชายนี่188ได้แล้วเนาะ
เหลืออีกหนึ่งเที่ยวหรือสองเที่ยวเลยเหรอคะจะเสร็จแล้วนะคะ โอ้ไอ้ซักไปใส่ได้เนาะ ไอ้ซักไม่อยู่